ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ใกล้จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้นะคะ ขณะเดียวกันหอการค้าออกมาคาดการณ์บอกว่าประเทศไทยจะมีเงินสะพัดในช่วงเวลาดังกล่าว
ครับ
มากกว่า แปดหมื่น ล้านบาท แต่ส่วนใหญ่มาจากการเล่นพนันฟุตบอลมากกว่า หกหมื่น ล้านบาทค่ะ
อืม
ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดการณ์ว่าในช่วงฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะมีการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจมากถึงกว่า สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทรวมทั้งมีการใช้จ่ายนอกระบบเศรษฐกิจหรือการเดิมพันพนันฟุตบอลมากกว่า หกหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ ล้านบาท หรือรวมกันทั้งในและนอกระบบช่วงยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะสร้างเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจมากกว่า แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาทในประเทศไทยนะคะ เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายในช่วงฟุตบอลยูโร จากกลุ่มตัวอย่างกว่าพันคนทั่วประเทศ พบว่าส่วนใหญ่จะใช้จ่ายมากกว่ายูโรครั้งก่อนโดยกิจกรรมที่มีการใช้จ่ายมากที่สุดคือการซื้ออาหารและเครื่องดื่ม เฉลี่ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อคน การทานอาหารและเครื่องดื่มที่ร้านอาหารประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่อคน และการซื้อสินค้าของที่ระลึกของทีมฟุตบอลประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคนค่ะ
เติมออกไปเนี่ยมันคือเรื่องของการเข้าไปพนัน ไม่ว่าจะเป็นการพนันที่ไม่ได้หวังเงินนะครับ เพราะในกลุ่มตัวอย่างเนี่ยตอบว่าเล่นเพื่อสนุกเยอะนะครับมากสุดก็คือติดปลายนวมอีกจุดหนึ่งก็คือเล่นเพื่อนะครับเงินนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือการเติบโตของธุรกิจพนันเนี่ยมีการเติบโตที่สูงขึ้น และเราเชื่อว่าสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์
ก็คาดการเอาไว้ว่าจะคึกคักมากนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าพฤติกรรมการเล่นพนันบอลเนี่ยสูงขึ้นด้วย โดยกลุ่มตัวอย่าง สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองจะเล่นพนันฟุตบอล ส่วนใหญ่พนันเป็นเงินสด เฉลี่ยใช้เงินประมาณ สองพัน บาทต่อนัด หรือเฉลี่ยคนละ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อฤดูกาล ทีมที่คนไทยส่วนใหญ่เชียร์ สาม อันดับแรก คืออังกฤษ เยอรมัน และฝรั่งเศสค่ะ
ครับ